บทสาธยายธรรม เรื่องสติปัฏฐานสูตรตอนที่ 11 เรื่องเห็นธรรมดาด้วยปัญญา ธัมมานุปัสสนา อายตนะบัพพะ ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก มูลปริยายวรรค เจริญพรญาติโยม ผู้มีปัญญาเห็นแจ้งในกลไกแห่งธรรม ในตอนที่แล้วเราได้ศึกษาธัมมานุปัสสนาในหมวดที่สองคือการรู้เท่าทันความเกิดขึ้นและความดับไปของอุปาทานขันธ์ห้า อันเป็นองค์ประกอบของชีวิต บัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงนำเราลงลึกไปในธัมมานุปัสสนาหมวดที่สาม ซึ่งเป็นการพิจารณากลไกการรับรู้ของชีวิต อันเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกภายในและโลกภายนอก และเป็นบ่อเกิดแห่งกิเลสเครื่องผูกมัดทั้งปวง พระองค์ได้ทรงตั้งหมวดนี้ไว้ในชื่ออายตนะบัพพะ หรือหมวดว่าด้วยอายตนะ คำว่าอายตนะแปลว่าแดนเกิด ที่เชื่อมต่อ หรือประตู ในที่นี้หมายถึงประตูแห่งการรับรู้หกทาง พระองค์ตรัสต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออายตนะภายใน และอายตนะภายนอกหกอยู่อย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้จะใช้สติปัญญารู้เท่าทันกลไกการรับรู้สามส่วน คือทวารภายใน อารมณ์ภายนอก และเครื่องผูกมัดที่เกิดขึ้น 1. ทางตา ภิกษุย่อมรู้จักตา ย่อมรู้จักรูป และย่อมรู้จักสังโยชน์ คือเครื่องผูกมัดที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยตาและรูปทั้งสองนั้น 2. ทางหู ย่อมรู้จักหู ย่อมรู้จักเสียง และย่อมรู้จักสังโยชน์ที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยหูและเสียง 3. ทางจมูก ย่อมรู้จักจมูก ย่อมรู้จักกลิ่น และย่อมรู้จักสังโยชน์ที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจมูกและกลิ่น 4. ทางลิ้น ย่อมรู้จักลิ้น ย่อมรู้จักรส และย่อมรู้จักสังโยชน์ที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยลิ้นและรส 5. ทางกาย ย่อมรู้จักกาย ย่อมรู้จักโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่มากระทบกาย และย่อมรู้จักสังโยชน์ที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพะ 6. ทางใจ ย่อมรู้จักใจ ย่อมรู้จักธรรมารมณ์คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในใจ และย่อมรู้จักสังโยชน์ที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยใจและธรรมารมณ์ ที่สำคัญที่สุดคือ เธอย่อมรู้ชัดในสามขั้นตอน เช่นเดียวกันในนิวรณบัพพะ คือ รู้เหตุเกิด ย่อมรู้ชัดว่า สังโยชน์ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นได้อย่างไร รู้เหตุละ ย่อมรู้ชัดว่า สังโยชน์ที่เกิดแล้ว จะละเสียได้อย่างไร รู้เหตุไม่เกิดอีก ย่อมรู้ชัดว่า สังโยชน์ที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไป อย่างไร การปฏิบัตินี้คือการเข้าไปรู้เท่าทันจุดเชื่อมต่อที่ทำให้เกิดทุกข์ เมื่อเรารู้ทันกลไกนี้ เราก็จะสามารถตัดวงจรไม่ให้สังโยชน์หรือกิเลสเครื่องผูกมัดเกิดขึ้นได้ อุปมาที่หนึ่งการทำงานของระบบไฟฟ้า อายตนะภายในหกตาหู จมูก เป็นตะต้น เปรียบเสมือนเต้ารับไฟฟ้าที่ติดตั้งอยู่ตามผนังบ้าน อายตนะภายนอกหกรูปเสียงกลิ่นเป็นต้น เปรียบเสมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ภายนอก สังโยชน์ก็เปรียบเสมือนการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟไหม้ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการเสียบปลั๊ก คือมีการเชื่อมต่อกันระหว่างเต้ารับ และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่มีสติปัญญากำกับ ผู้ปฏิบัติที่เจริญอายตนะบัพพะ ก็เหมือนวิศวกรไฟฟ้าผู้ชาญฉลาด เขารู้ว่าการเสียบปลั๊กบางชนิดอาจทำให้เกิดอันตรายได้ คือรู้เหตุเกิด เขารู้วิธีที่จะถอดปลั๊กหรือตัดไฟทันทีเมื่อเกิดปัญหา คือรู้เหตุละ และเขารู้วิธีที่จะติดตั้งอุปกรณ์ตัดไฟอัตโนมัติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไฟไหม้ขึ้นอีกในอนาคต คือรู้เหตุไม่เกิดอีก อุปมาที่สองการเฝ้าดูประตูป้อมปราการ อายตนะหกเปรียบเหมือนประตูทั้งหกทิศของป้อมปราการคือตัวเรา อารมณ์หกเปรียบเหมือนผู้คนที่เดินทางผ่านไปมา สังโยชน์เปรียบเหมือนข้าศึกที่แฝงตัวปะปนมากับผู้คน สติปัญญาคือนายทวารผู้เฝ้าประตู ที่คอยตรวจสอบและรู้เท่าทันว่าข้าศึกคือความยินดีกำลังจะเกิดขึ้น เพราะอาศัยตาและรูปนะ ข้าศึกคือความยินร้ายกำลังจะเกิดขึ้น เพราะอาศัยหูและเสียงนะ เมื่อรู้ทันแล้วก็จะปิดประตูลงไม่ยอมให้ข้าศึกเข้ามาในเมืองได้ เมื่อพระบรมศาสดาได้ทรงสอนให้เรารู้เท่าทันกลไกการรับรู้ของชีวิตแล้ว พระองค์จะทรงนำเราไปสู่การพิจารณาเครื่องมือที่จะใช้ในการตรัสรู้โดยตรงต่อไปอย่างไร เราจะได้มาติดตามศึกษาธรรมะกันต่อในสติปัฏฐานสูตรตอนที่ 12 ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาในการสำรวจจิตใจของตนเอง ขอจงรู้เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้นจากการกระทบของอายตนะและอารมณ์ เพื่อที่ท่านจะได้เป็นอิสระจากเครื่องผูกมัดทั้งปวง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้